นี่คือรักแท้สองรักที่เกิดจากหัวใจ
พี่เขียดแกชอบเข้าไปหาของป่าบริเวณนี้ครับ ผมว่าแกน่าจะถูกยิงจากแถวๆนี้ครับ
แล้วนี่แน่ใจเหรอว่าเป็นฝีมือของพวกคนตัดไม้อะ
ผมเชื่อแบบนั้นนะครับ เพราะว่าพี่เขียดแกก็ไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใครอ่ะ และอีกอย่างนะครับชาวบ้านอย่างเราก็ใช้หน้าไม้เป็นอาวุธไม่มีใครใช้ปืนหรอกครับ ผมว่าพี่แกคงไปเห็นพวกลักลอบตัดไม้เข้าเนี่ยก็โดนพวกมันยิง
ขอบใจนะที่มาแจ้งผาหลวง แล้วทางเราจะส่งคนไปตรวจสอบอีกทีนึง
ผมขอตัวก่อนนะครับ
ใครน่ะดำเกิง สายตำรวจอ่ะ
เปล่าชาวบ้านธรรมดาน่ะพ่อก็เป็นหมอแผนโบราณคงจะโดนตามให้ไปช่วยพวกที่โดนยิงอย่างตามที่เขาว่า
เฮ้ย กระเกต ทำไมฉันต้องมานั่งแกะปมอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะมันน่าเบื่อจะตาย
นี่ หรือว่าเธออยากจะมาทอผ้าแทนฉัน
ไม่อ่ะไม่อยากทำทั้งสองอย่างแหละ ฉันอยากจะไปตีกลองตีฉิงให้เธอฟังอ่ะนะได้ไหม
ผาหลวง นี่เธอส่งผู้หญิงคนนั้นกลับไปแล้วเหรอ เขากลับไปได้ก็ดีแล้วล่ะ ท่าทางไม่น่าไว้ใจเลยอะ หนีใครมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถึงต้องมีคนมาตามถึงที่เนี่ย ขืนเขาอยู่ที่นี่เนี่ยนะ ฉันก็แค่กลัวว่าเธอจะไม่ปลอดภัยนะผาหลวง
เฮ้ย ทำไมแค่นี้ต้องซึมด้วยวะฮะแค่ผู้หญิงคนหนึ่งมันจากไปเนี่ยมันทำให้หัวใจน้อยๆของแกเนี่ยมันแตกสลายเลยหรือไง
พูดอะไรกันแกวะคำเหลา
นี่อย่ามาทำเป็นไก่ รักแรกพบแน่ๆเมื่อรักแรกพบพบปุ๊บจากปั๊บ คิดถึงอะเด้ใช่ไหมคิดถึงน้องเขา
รักแรกพบอะไรกันวะคำเหลาอย่าพูดจาซีซัวนะเว้ย อิงฟ้าเขา ผู้หญิงคนนั้นเขามีคู่หมั้นแล้ว
แปลกเนาะ มีคู่หมั่นอยู่แล้วอะ ยังจะมานอนค้างอ้างแรงกับผู้ชายคนอื่น แบบเนี้ยเขาเรียกว่าผู้หญิงประเภทไหนนะ
ไม่อยากเชื่อเลยว่านายจะปล่อยให้น้องอิงฟ้าหนีไปได้อีกครั้งหนึ่งแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆแค่คนเดียว นายก็มีปัญญาจับตัวมาได้
คุณอิงฟ้าเขาตั้งใจจะหนีเราไปแบบนี้ แล้วเราจะได้เจอเธออีกเหรอคะ ลลินว่านะคะทางที่ดีเนี่ยควรจะปล่อยเธอไปก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวพอเธอเที่ยวเบื่อเนี่ยเธอกลับมาเองละค่ะ
เก็บความเห็นของเธอไว้ดีกว่าลลิน ฉันยังไม่ได้ถาม
คุณชาย
แล้วที่นี้จะเอายังไงกันต่อ
ผู้ชายคนที่อยู่กับคุณอิงฟ้าวันนี้ คือคนเดียวกันกับที่พาคุณอิงฟ้าหนีผมเมื่อครั้งก่อน ถ้าเราตามสืบจากผู้ชายคนนั้น ผมเชื่อว่าเราน่าจะได้ร่องรอยคุณอิงฟ้า
แล้วทำไมนายถึงพูดบอกฮะ
คุณชายเป็นคนบอกผมเองไม่ใช่เหรอครับ ว่าให้รีบตามคุณอิงฟ้าไป
งั้นนายก็รีบออกไปตามหาไอ้หมอนั่นไป ว่ามันเป็นใครมาจากไหน ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อต่อปากต่อคำกับนาย แต่ฉันมาที่นี่เพื่อพาตัวเจ้าสาวของฉันกลับไป
ครับคุณชาย
วันนี้ลลินได้ยินคุณชายพูดถึงแต่น้องอิงฟ้าน้องอิงฟ้า แล้วคุณชายจะเอาไงกับลลินกันแน่คะ คุณชายไม่มีคำตอบแสดงว่าคุณชายจะเขียนลลินทิ้งจริงๆใช่ไหมใช่ไหมคุณชายพูดมาสิว่าคุณชายจะทิ้งลลินไปหาคุณอิงฟ้าพูดออกมาสิ
หุบปากได้แล้วละลิน
คุณชาย
เมื่อกี้เธอเกือบทำให้เทพบรรลุเรื่องของเราแล้วนะ และนี่ยังจะมางี่เง่าต่ออีกนะ จำใส่หัวไว้ด้วยนะ ว่าเธอไม่มีสิทธิ์มาเรียกร้องอะไรทั้งนั้น เธอมันก็เป็นได้แค่ เลขากันนำบำเรอ ถ้าไม่พอใจอะนะ ก็ลาออกไปดิ ออกไปได้ละ
คุณชายคุณชาย ลลินขอโทษค่ะลลินผิดไปแล้วคุณชาย ดลินขอโทษค่ะคุณชายดลินจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
เมื่อกี้ฉันทำเธอรุนแรงไปใช่ไหม งั้นเดี๋ยวจะทำอะไรที่มันนุ่มนวลกว่าเมื่อกี้นะ
คุณ คุณมาได้ยังไงเนี่ย
ฉันก็ตามเสียงซึงคุณมาไงคะ